เจาะข่าวร้อน ล้วงข่าวลึก
ค่ะท่านผู้ชมคะกลับเข้ามาในช่วงนี้เนี่ยนะคะมาพูดคุยกับทางคุณแทนคุณจิตอิสระกันต่อนะคะในประเด็นเรื่องที่หัวคะแนนนะคะของคุณแทนคุณนั้นได้ถูกสังหารไปนะคะแล้วก็มีการผูกโยงไปที่ประเด็นทางด้านการเมืองค่ะทางคุณแทนคุณนะคะคงจะอยู่ในสายกับเราแล้วนะคะและจะได้พูดคุยกันต่อค่ะสวัสดีค่ะคุณแทนคุณคะ
ครับ สวัสดีครับ
ค่ะทีนี้คงจะขอให้พูดกันนิดนึงนะคะว่าบุคคลที่คุณแทนคุณเนี่ยกำลังมองอยู่นะคะว่ามีความเกี่ยวโยงกันกับประเด็นนี้เนี่ยมีใครกันบ้างคะที่เป็นตัวย่อออกมานะคะที่สามารถจะบอกได้
คือตัวย่อวอแหวนใช่ไหมฮะ
ค่ะเห็นมีชื่อย่อออกมาว่าวอแหวนด้วย
ครับครับคือตัวนี้ก็เกิดจากการที่เราสืบนะครับกับคนใกล้ชิดนะครับแล้วก็เกี่ยวข้องนะครับในเรื่องการเมืองนะครับแล้วก็เป็นเรื่องเกี่ยวกับผลประโยชน์เรื่องอิทธิพลบางอย่างที่คุณคมเนี่ยเคย
ค่ะ อืม
ถูกดึงเข้าไปผูกพันนะครับในระดับหนึ่งนะครับแล้วก็น่าจะเป็นประเด็นสำคัญที่ทำให้เกิดความขัดแย้ง
อืม
ที่ฝังรากลึกมาในพื้นที่ดอนเมืองนะครับแล้วก็จะเป็นเหตุที่ทำให้เกิดการนำมาซึ่งการสังหารโหดในครั้งนี้นะครับ ผมค่อนข้างมั่นใจมากซึ่งผมอยากจะ
อืม
พิสูจน์คู่ขนานไปนะครับกับทาง
ค่ะ
ภาครัฐทางตำรวจทางคุณเฉลิมก็ดีนะครับใครก็แล้วแต่ที่ให้ข่าวลักษณะนี้ว่าผมอยากได้ความจริงไม่ว่าจะจากใครก็แล้วแต่
อืม
ถ้ายืนยันว่าไม่ใช่เรื่องการเมืองผมถ้าผมพบว่าเป็นเรื่องการเมืองเนี่ยผมก็คิดว่า
ค่ะ อืม
ถ้าเชื่อมโยงไปสู่คนสังหารคนบงการได้เนี่ยผมก็คิดว่าก็คงต้องขอความร่วมมือกับทางภาครัฐนะครับว่างานนี้คงต้องขอความช่วยเหลืออย่างเต็มที่เพราะว่าถ้าท่านสรุปเป็นประเด็นนั้นแล้วท่านผมสรุปเป็นอีกประเด็นหนึ่งแล้วท่านเห็นว่าเป็นฝ่ายไม่ไม่ไม่ได้ไปด้วยกันได้เนี่ยท่านก็อาจจะไม่ช่วยซึ่งผมคิดว่ามันจะไม่เป็นประโยชน์ต่อใครเลยครับ
ค่ะในประเด็นนี้ได้ให้ปากคำกับทางเจ้าที่ตำรวจไปไหมคะ
พรุ่งนี้เพราะว่าช่วงระหว่างนี้เนี่ยผมจะสืบข้อมูลก่อนและพรุ่งนี้ผมจะไปให้ประมาณ
อืม อืม
ประมาณบ่ายโมงในเกินนี้ครับ
ค่ะทางคุณแทนคุณเองได้เคยบอกเอาไว้ก่อนหน้านี้ว่าจะให้เวลาเจ้าหน้าที่ตำรวจสามวันนี้ก็จะครบกำหนดแล้วนะคะคิดว่าจะมีการดำเนินการยังไงต่อคะ
ครับ ครับ ก็นี่แหละครับพอได้ได้ยินสามวันปั๊บเขาสรุปว่าเป็นเรื่องส่วนตัวปุ๊บเนี่ยนะครับพรุ่งนี้ผมก็จะไปให้การเพิ่มนะฮะ
อืม อืม
เพื่อเป็นการยืนยันว่าเราก็เฝ้าติดตามท่านในเมื่อท่านสรุปว่าเป็นเรื่องส่วนตัวเราก็จะบอกว่าไม่ใช่ในความเห็นเราเรามีข้อมูลอย่างนี้นะครับท่านจะเชื่อหรือไม่ก็สุดแล้วแต่และผมก็คิดว่าเสบอใบไม้จะเป็นกุญแจสำคัญที่จะยืนยันว่านี่ไม่ใช่เรื่องส่วนตัว
อืม
นะครับส่วนจะสาวไปถึงมาเฟียวอแหวนหรือไม่นะครับเนี่ยแหละคือคือหัวใจสำคัญผมอยากทำให้ทำเกิดการคู่ขนานไปและพรุ่งนี้เนี่ยผมจะไปขอหลักฐานนะครับทาง ฝ่ายสืบสวนของสนดอนนะครับซึ่ง
ค่ะ
จะเป็นหลักฐานเกี่ยวกับเรื่องของลักษณะการยิงนะครับลักษณะการเสียชีวิตที่มีการพิสูจน์หลักฐานไปก่อนหน้านี้ซึ่งมีการให้ข่าวนะฮะผมเข้าใจว่าเป็นผู้ใหญ่บางท่านเนี่ยบอกว่าโอ้ยมันอย่าไปมองว่าเป็นการยิงที่ปากเพื่อปิดปากอย่างเดียวมันยิงสเปะสปะไปยิงจากท้ายทอยแต่คำไม่มีหลุดออกมาซึ่งผมก็ได้ตรวจสอบแล้วว่าไม่มีแผลทะลุท้ายทอยนะครับ
อืม
ซึ่งผมจะจะยืนยันด้วยหลักนิติวิทยาศาสตร์ถ้าหากว่าไม่สามารถที่จะได้รับความเป็นธรรมในลักษณะนี้เนี่ยผมก็จะได้ได้โทรเรียนปรึกษาคุณหมอพรทิพย์แล้วนะครับว่าถ้าหากว่าจะต้องกราบรบกวนท่านมาช่วยพิสูจน์นะครับว่าที่มีคนกล่าวอ้างว่ายิงมั่วสเปะสปะที่ผมตั้งข้อสมมติฐานเนี่ยเกินความจริงก็คือยิงที่ปากเนี่ยเกินความจริงนะฮะถ้ายิงที่ปากปั๊บเนี่ยก็คือเข้าประเด็นการเมืองในลักษณะว่าเป็นการบอกสัญญาณว่าบอกความลับอย่าอย่าแพร่งพรายไปอะไรลักษณะเนี้ยที่ผมเคยตั้งสมมติฐานไว้
ค่ะ อืม ค่ะ ค่ะ สำหรับมาเฟียวอแหวนนี่เป็นมาเฟียอยู่ในพื้นที่ดอนเมืองเหรอคะ
อยู่ครับตอนนี้ออกนอกพื้นที่แล้วครับ
อืม ค่ะ เป็นคนมีสีหรือเปล่าคะ
ไม่มีสีครับ
อืม
แต่ว่าใช้คนมีสีได้ครับ
อ่า แต่ว่าเป็นคนที่มีอิทธิพลอยู่ในพื้นที่ดังกล่าว
ครับก็พูดชื่อแล้วหลายคนก็น่าจะรู้จักไหมคนในพื้นที่น่าจะรู้จักครับ
อืม ค่ะ เห็นว่าทางตัวผู้ตายเองเนี่ยนะคะ ก็นอกเหนือจากจะมีเรื่องของแผงพระแล้วยังเป็นคนที่คุมวินมอเตอร์ไซค์นี่ไม่ทราบเท็จจริงยังไงคะ
คุมวินมอเตอร์ไซค์เนี่ยเราราวปีสี่สี่ นะครับปีสี่สี่สี่ห้านะฮะซึ่งนี่มันสิบปีแล้วเขาก็ไม่ได้คุมมาตั้งแต่นั้นมานะครับเป็นสิบปีแล้วครับผมเพิ่งเช็คข้อมูลกับคนเพื่อนและก็ญาติเขาเนี่ยเมื่อสักครู่นี้เอง
คะ อืม ค่ะ อืม
เพราะฉะนั้นถ้าจะอ้างว่าเป็นประเด็นเนี่ยผมก็ก็ต้องดูคือทุกประเด็นมันมีโอกาสเป็นประเด็นได้หมดไม่ใช่ว่าเราจะต้องตัดประเด็นนั้นตัดประเด็นนี้แล้วก็โยงเข้าเรื่องการเมืองไม่ใช่คดีนี้เป็นคดีเกี่ยวกับการเมืองแต่ไม่ควรจะมีการเมืองในคดีครับ
อืม ค่ะ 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 หลังจากที่มีการลอบสังหารกันเกิดขึ้นครั้งนี้เนี่ยนะคะ คุณอีแทนคุณเองได้ลงพื้นที่ไหมคะ แล้วมีปฏิกิริยาอะไรแปลกๆเกิดขึ้นในพื้นที่หรือเปล่า
ผมก็ลงนะครับแล้วก็มีคนก็มาให้กำลังใจนะครับแล้วก็อยากให้เร่งรัดคดีให้เร็วซึ่งผมก็ไม่มีอำนาจอะไรผมก็ได้แต่ใช้หลักการคิดวิเคราะห์และก็เชื่อมโยงการทำงานร่วมกันกับทุกฝ่ายโดยเฉพาะสื่อมวลชน
ค่ะ
ครั้งนี้เนี่ยผมบอกได้เลยว่าจะเป็นการเปลี่ยนแปลงบ้านเมืองอย่างยิ่งใหญ่ที่สุดถ้าหากว่ามีการจับตัวผู้บงการการฆ่าครั้งนี้ได้เพราะเป็นการกระทำที่อุกอาจและมันจะเชื่อมโยงกับกระบวนการอิทธิพลต่างๆมากมายนะครับในพื้นที่ซึ่งมันอึมครึมมานานนะครับนะฮะบางครั้งได้ยินนักการเมืองบางท่านบอกว่าโอ๊ยไม่มีหรอกแต่ครั้งนี้มันพิสูจน์แล้วว่ามันมี
อืม ค่ะ อืม
แล้วถ้าตัวท่านนะครับบริสุทธิ์ใจแล้วก็ควรจะต้องเป็นส่วนหนึ่งในการร่วมกันด้วยนะครับในการกวาดล้างนะครับไม่ใช่เพียงแค่โยนความผิดให้กับผู้ที่เสียชีวิตไปเท่านั้นครับ
ค่ะ ค่ะ ทีนี้บัญชีที่ผู้ตายได้บอกเอาไว้ว่าจะมีคนถูกล่าสังหารเนี่ยนะคะ ซึ่งรวมถึงตัวคุณแทนคุณด้วยเนี่ยนะคะ เหตุผลที่เขาจะฆ่านี่เพราะอะไรคะ
ครับ คือเพราะว่ามันเหมือนกับว่าคือนึกง่ายๆอย่างนี้นะฮะสมมุติว่าเราเพิ่งเข้ามาใหม่แต่เรามีคะแนนนิยมมีความอะไรต่างๆที่มีหลักการมีหลักคิดแล้วถ้าเกิดมันพลิกพลิกในลักษณะว่าถ้ามันเกิดทำให้เกิดกระบวนการบางอย่างที่มันเคลือบแฝงด้วยอิทธิพลทางการเมืองบางอย่างหรืออิทธิพลมืดบางอย่างที่มันแฝงอยู่เนี่ยนะครับแล้วมันก็ทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลงคือว่าผลประโยชน์มหาศาลนะฮะจับยี่กีโต๊ะ
ค่ะ อืม อืม อืม
หวยปิงปองตู้ม้าตู้อะไรต่างๆเนี่ยมันล้มคลืนไปหมดเลยเนี่ย
ค่ะ อืม
คิดว่ามันคงมากพอที่จะสั่นสะเทือนให้หลายๆส่วนเนี่ยนะครับพังทลายไปด้วยนะครับ
ค่ะ ก็เหมือนเป็นคู่แข่งว่างั้นเถอะ
ครับ
อืมค่ะ
แต่คงไม่ใช่หมายถึงแค่พรรคการเมืองเท่านั้นหมายถึงว่ากระบวนการบางอย่างที่ได้รับการอุปถัมภ์นะครับเชิงลึกที่ผิดกฎหมายเนี่ยมันก็จะพังทลายไปด้วยครับ
อืม ค่ะ ค่ะ หมายถึงตัวบุคคลที่อยู่เบื้องหลังใช่ไหมคะ
ครับรู้ครับ
ที่คอยให้การสนับสนุนอยู่สำหรับคนในพื้นที่
รู้ครับ รู้ครับรู้ครับ
อืมค่ะค่ะเอาละค่ะนะคะคุณแทนคุณคะขอบคุณมากนะคะ
ครับ ขอบคุณครับสวัสดีครับ
ค่ะค่ะสวัสดีค่ะค่ะเอาละค่ะวันพรุ่งนี้เนี่ยนะคะเราก็คงจะต้องรอติดตามดูนะคะกับความเคลื่อนไหวของทางตัวคุณแทนคุณค่ะที่จะเข้าไปให้ข้อมูลนะคะล่าสุดกับทางเจ้าหน้าที่ตำรวจนะคะกับบุคคลซึ่งคุณแทนคุณนั้นระบุว่าน่าจะเป็นคนที่เกี่ยวข้องนะคะกับคดีลอบสังหารในครั้งนี้เนี่ยนะคะซึ่งเป็นมาเฟียที่ชื่อว่าวอแหวนและขณะนี้เนี่ยนะคะหลบออกนอกพื้นที่ไปแล้วค่ะนะคะก็รอติดตามคดีคดีนี้กันต่อไปและก่อนที่จะลาจากไปในวันนี้เนี่ยนะคะเราก็มาตามกันด้วยเรื่องควันหลงจากการเดินทางไปยังศาลอาญาระหว่างประเทศที่กรุงเฮกประเทศเนเธอร์แลนด์กันต่อนะคะก็เป็นการเดินทางไปของนายสุนัยจุลพงศธรสสนครสวรรค์พรรคเพื่อไทยนะคะที่ได้ใช้โอกาสเนี่ยนะคะไปพบปะกับบรรดาคนเสื้อแดงในต่างประเทศกันอีกด้วยเพื่อที่จะหล่อหลอมในแง่ของความคิดทางด้านประวัติศาสตร์ที่ไม่ถูกต้องและรวมไปถึงเนี่ยนะคะยังมีความเคลื่อนไหวที่หมิ่นเหม่ต่อสถาบันพระมหากษัตริย์เป็นอย่างมากเกิดขึ้นอีกด้วยค่ะ โดยนายสุนัยนะคะได้ไปทำการปราศัยบนเวทีย่อมๆและก็ได้พูดถึงประวัติศาสตร์ทางการเมืองของไทยค่ะโดยเฉพาะกับเรื่องรัฐธรรมนูญที่ทางสำนักข่าวทีนิวส์นั้นมีความวิตกกังวลอย่างถึงที่สุดค่ะเพราะว่าคำพูดของนายสุนัยนั้นจะทำให้เกิดความเข้าใจที่คลาดเคลื่อนทางประวัติศาสตร์เป็นอย่างมากโดยเฉพาะในประเด็นที่มีความหมิ่นเหม่ต่อสถาบันพระมหากษัตริย์ที่นายสุนัยพยายามหลีกเลี่ยงข้อบังคับทางกฎหมายด้วยการใช้คำว่าคุณซึ่งก็รู้ว่าหมายถึงใครค่ะ
การยึดอำนาจเนี่ยครับ ถ้าไม่มีคนเซ็นนี่ยึดไม่ได้
ถูกต้อง
ทหารทำอะไรไม่ได้ประเทศไทย
ยี่สิบ
สามสิบห้าทับหนึ่งเลือกตั้งพอเลือกตั้งเสร็จสุจินดาขึ้นเป็นนายกโว้ยโอ้โหยึดอำนาจ การรอสชยึดอำนาจแล้วขึ้นมาเป็นนายกครั้งแรกให้คุณ ในในอนันต์นายอนันต์ก็วางแผนให้แก่ สุจินดาให้ขึ้นมาเป็นนั่นแหละลึกๆกันนะ สุจินดาก็ได้ขึ้นมาเป็นนายก การเป็นนายกของสุจินดานั้นเองครับ มันแสดงถึงความเข้มแข็งของทหารรุ่นห้าอย่างยิ่งเลย รุ่นห้าเพราะอะไรครับ นี่เป็นนายก เพื่อนเขย พลเอก อ่าอ่า อะไรอ่ะพลเอกอีกคนหนึ่งเนี่ยเป็นเพื่อนเขยกัน ไม่ใช่บิ๊กจ๊อกนี่พี่
ไม่ใช่ นั่นสุนทรคงสมพงษ์
เอ่ออีกคนหนึ่งชื่อ
อ่าพลเอกอ่า
ไปเป็นรัฐมนตรีมหาดไทยเป็นผู้บัญชาการทหารบก
อ่าผมรู้นึกไปถึง
นะฮะเดี๋ยวผมจะเดี๋ยวนึกได้ไม่เป็นไร คู่รุ่นห้าเนี่ยครับ
อาทิตย์เหรอคะ
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่
ไม่ใช่ อิสรพงษ์หนุนภักดีขอโทษขอบคุณว่าอิสรพงษ์นี่เป็นคู่เขยกัน
ครับ
อันนี้ได้เมียเป็นรุ่นพี่เป็นนายกอันนี้เป็นผบ.ทบ.คุมมหาดไทย เกษตรโรจนนินเป็นผบ.ทอ.เพื่อนกันรุ่นห้าเป็นผบ.ทร.ขึ้นหมดเป็นแผงเลยครับ เอาเราสิคราวนี้ มึงรู้สึกจะใหญ่จัดแล้วสงสัย จะสร้างวงทหารแบบถนอมอีกแล้ว เกิดความหวาดกลัวอะไรบางอย่างขึ้นมาเพราะตามแผนนั้นกะว่าพลเอกชวลิตอยู่ใกล้พลเอกเปรมก็เป็นตัวเลือกอันหนึ่งที่จะให้ขึ้นเป็นนายกเพราะตอนนั้นพลเอกชวลิตยังไม่ได้เป็นนายกนะ เป็นผบ.ทบ.และเตรียมจะขึ้น อันนี้พอยึดอำนาจเสร็จ
ค่ะท่านผู้ชมคะนี่ก็ไม่ใช่ครั้งแรกนะคะที่นายสุนัยนั้นได้พยายามสื่อสารในลักษณะที่หมิ่นเหม่ต่อสถาบันกับคนเสื้อแดงในต่างประเทศค่ะ
ฟังอาจารย์ชูผม สอง ติดตามฟังวิกฤตลิก สาม ฟังอาจารย์สมศักดิ์ครับ
หรือแม้แต่นะคะในประเทศไทยที่จังหวัดราชบุรีกับอาการหัวเราะชอบใจคำพูดที่ล่อแหลมต่อสถาบันของนายทอมดันดีค่ะ
อาจจะกล่าวเรื่องเศร้านิดหน่อย คนที่เราเคยรักเคารพ ทำไมต้อง กัมมุนาปทติโลโก
ค่ะอย่างที่ทราบกันนะคะว่าทั้งนายกรัฐมนตรีเองแล้วก็ร้อยตำรวจเอกเฉลิมอยู่บำรุงนะคะต่างก็ออกมาประกาศกันทั้งคู่ค่ะว่าจะปราบปรามขบวนการคุกคามสถาบันพระมหากษัตริย์อย่างเด็ดขาดซึ่งทางสำนักข่าวทีนิวส์ค่ะก็เลยมีข้อสงสัยกันออกมานะคะว่าในเมื่อคนใกล้ชิดนะคะอย่างนายสุนัยกำลังมีพฤติกรรมที่เข้าข่ายนะคะทางนายกรัฐมนตรีเองแล้วก็ร้อยตำรวจเอกเฉลิมนั้นคิดที่จะเรียกมาตักเตือนหรือว่าทำความเข้าใจกันบ้างหรือไม่นะคะว่าถ้าหากนายสุนัยนั้นบริสุทธิ์ใจต่อสถาบันค่ะก็ควรจะออกมาพูดกันเลยค่ะว่าบุคคลที่สามที่นายสุนัยพยายามกล่าวถึงด้วยท่าทีที่ยียวนนะคะหมายถึงใคร ช่วงนี้ก็หมดเวลาแล้วนะคะสำหรับช่วงเวลาของรายการเจาะข่าวร้อนล้วงข่าวลึกประจำวันนี้ค่ะดิฉันบุรดมจิตดอนนะคะแล้วก็ทีมงานของสำนักข่าวทีนิวส์ลาท่านผู้ชมกันเลยค่ะสวัสดีค่ะ